จริงๆวันนี้เรามีภารกิจที่จะต้องไปส่งกระเบื้องปิดงานให้ลูกค้านะครับแต่ว่าเวลายังมีเหลือเราก็เลย อยากจะพาคุณนายเมียมาเที่ยวซะหน่อยอันนี้อยู่ตรงข้ามกับวัดพระแก้วเลยนะครับ ก็เลยคุณนายบอกว่าอยากจะไปเที่ยววัดอรุณก็เลยหาที่จอดรถก่อนตอนนี้เรามาจอดรถอยู่ที่ ตรงนี้เขาเรียก ราชนาวีสโมสรนะครับ เพื่อที่จะจอดรถไว้แล้วเราก็จะไปข้ามโป๊ะไปเที่ยวข้ามไปเที่ยววัดอรุณไปเที่ยวกันครับเป็นยังไงบ้างไม่เคยมาสักทีลองดูลองดู ตอนนี้ก็ต้องใช้คำว่าเดินเดินอย่างเดียวนะครับเพราะว่าจอดรถไปถามทางเขาแล้วเขาบอกว่าให้ไปข้ามโป๊ะที่ท่าเตียนนะครับ ไปข้ามโป๊ะที่ท่าเตียนก็จะใกล้กว่า คุณนายเมียก็เตรียมอุปกรณ์พร้อมทั้งร่มทั้งแว่น คุณนายสวัสดี อ้าวอยากไปเที่ยวที่อื่นอีกแล้วโอเคโอเคโอเคไป หลังจากเดินมาจากที่จอดรถก็ประมาณ500เมตรนะครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึง เขาเรียกว่าตลาดท่าเตียนนะครับ เพราะว่าเราจะมา ขึ้นเรือข้ามฝั่งก็คือจะเป็น ท่าเตียนท่าเรือท่าเตียนนะครับ อันดับแรกก็มาเดินดูของก่อนชิวๆไปก่อนที่จะไปข้ามโป๊ะนะครับ ตอนนี้เรามาถึงเรือข้ามฟากไปวัดอรุณแล้วนะครับ ค่าโดยสารข้ามฟาก5 บาทต่อคน โอเคเขาจะมีเวลาบอกนะครับตั้งแต่ตี 5ถึง1 ทุ่มโดยประมาณ โอเคไปข้ามเรือก่อน คุณนายเดินไม่รอเลยนะครับเดินมา500 เมตร <laughs> เหงื่อท่วมตัว โอเคเรามาถึงท่าเรือท่าเตียนแล้วครับทุกคน ไปดูว่าเราจะข้ามไหวไหมสภาพคุณนายนี่แบบว่าอ่อนละทวยลอยแรงเหลือเกินเดินมา500 เมตร <laughs> โอเคไปข้ามเรือกันครับ มาถึงท่าเรือข้ามฟากไปวัดอรุณแล้วนะครับอันดับแรกต้องไป ซื้อตั๋วก่อน ซื้อตั๋วก่อนไปซื้อตั๋วก่อน โน่นโน่นโน่น ทางนู้นเลยครับโอ้โหครั้งแรกที่มานะครับ เป็นครั้งแรกที่เรามาข้ามเรือที่นี่แล้วก็เป็นครั้งแรกที่จะไปวัดอรุณ นะครับ ก็เลยเก้เก้กังกังกันนิดนึงนะครับแต่ทุกครั้งที่มาทุกที่ที่มานี่เขาจะมีป้ายอย่างนี้ไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าค่าโดยสารเรือข้ามฟาก5 บาทต่อคน โอเค ข้ามไปได้เลยนะครับโอเคขอบคุณมากครับผมไปครับไปข้ามเรือกันแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเรือแล้วนะครับค่อนข้าง โคลงเคลงกันมากๆซึ่งคุณนายก็จะข้ามเรือมาได้ <laughs> ก็จะขึ้นเรือมาได้โอ้โหถือว่าคลื่นแรงมากๆเลยนะครับผมเป็นคลื่นแรงมากๆแล้วก็เป็นอันนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับโอ้มันเป็นครั้งแรกของเรานะครับ ตื่นเต้นมากๆ <laughs> สุดยอด ไปดูว่าตอนนี้ก็กำลังรอเวลานะครับก็จะมีคิวเพื่อที่จะออกไปแต่ละรอบแต่ละรอบนะครับ <laughs> สนุกสนานมากตื่นเต้นมาก <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวที่ นั่งเรือมาเหมือนกันนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นวัดอรุณครับผม ซึ่งก่อนที่จะข้ามไปเนี่ยก็ใช้คำว่าวุ่นวายน่าดูนะครับ เพราะว่าโอ้โหมีทัวร์มาลง มีทัวร์มาลงพร้อมกัน แล้วก็มีเรือมาหลายรูปแบบมากๆนะครับ มีทั้งแบบเรือหางยาว เรือสปีดโบ๊ท เรือนักท่องเที่ยวที่เขาเช่าเหมาลำมานะครับ แต่ส่วนของเรานั้น มาข้ามโป๊ะนะครับ รวมทั้งฝั่งโน้นก็จะเป็น เรือที่เขา บรรทุกทรายมาก็มีนะครับ มาจากอยุธยามาจาก สิงห์บุรีอ่างทองประมาณนี้นะครับ มาโอ้โหวุ่นวายน่าดูนะครับ แต่ก็สนุกสนานดีนะครับ เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเห็นความวุ่นวายแบบนี้นะครับโอ้โหสุดยอดไปเดี๋ยวสักครู่เราจะข้ามไป วัดอรุณกันครับผมไปครับ ตอนนี้ก็ข้ามมาอยู่ฝั่งวัดอรุณแล้วนะครับผม ขึ้น จากเรือข้ามฟากเรียบร้อยแล้ว เข้าไปดูภายในวัดกัน นี้เข้ามาภายในบริเวณวัดแล้วนะครับ ลงจาก ท่าเรือข้ามฟากมาแล้วก็ เข้ามาทางนี้ก็จะเห็น ยักษ์สองตนนะครับ ทางเข้า โอ้เป็นวัดที่สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วนักท่องเที่ยวก็เยอะมากๆเช่นกัน โอเคเข้าไปดูภายข้างในกันนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาภายใน พระอุโบสถแล้วนะครับ ซึ่งงดงามมากๆนะครับทุกคน แต่ว่าใช้เสียงดังไม่ได้ นะครับ เพราะว่าข้างในมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเขา ห้ามใช้เสียงด้วยนะครับ ดูจาก รูปวาดต่างๆ ประติมากรรมต่างๆนะครับ ถือว่าโอ้โหสวยงามมากๆ โอ้สาธุสาธุครับ จากที่เราเข้าไปกราบนมัสการ ข้างในนะครับ เราก็ออกมาเดินข้างนอก โอ้ก็ถือว่า เป็นสถานที่ที่สวยมากๆนะครับ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาค่อนข้างหนาตาคับคั่งมากๆนะครับ วันนี้ โอ้โห มีโอกาสถือว่าเป็นบุญตาของเราจริงๆนะครับ ได้แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันระหว่างทาง โอเค อยู่ฝั่งของวัดอรุณเลยนะครับ ก็จะ สนุกสนานกับการนั่งมองเรือ แต่ด้วยความที่วันนี้เรามีเวลาจำกัดมากนะครับ ก็เลยมีสถานที่ได้เข้าไปชมนิดเดียวนะครับ แต่ ด้วยเวลาจำกัดก็เลยต้องเข้าไปส่งกระเบื้องก่อนนะครับ เดี๋ยววันหน้าโอกาสดีๆ เดี๋ยวจะพาเข้ามาชมให้รายละเอียดให้มากกว่านี้นะครับ อ๋อโอเค เรือมาพอดี เรือมาแล้ว แล้วต้องข้ามฟากไปฝั่งโน้น เพื่อที่จะเอากระเบื้องไปส่งก่อน โอเค